วันที่9นี้ <coughs> เมื่อปี56จะเทียบได้ว่าเป็นวันที่เราแบบ ได้ชีวิตใหม่ก็ได้นะ9 กันยา ปี56ในขณะ เข้าพรรษาอยู่ ช่วงนี้มันจะเป็นความรู้ที่ เห็นทุกอย่างทำงาน มันเป็นความรู้ที่ ออกมาสังเกตดูทุกอย่างทำงาน เห็นตัวเองทำงานด้วยกัน2 คน 3 คน ตัวเองทำงานแยกกันทำงาน แต่ตัวที่มันรู้เฉยๆอยู่โดยที่ไม่ได้เข้าไปแทรกแซงเลย มันเดินเอง มันกินข้าวเอง มันมีอยู่ขณะหนึ่ง มันไปเก็บผ้ามา3 ผืน ที่ตากไว้อยู่ข้างกุฏิมาพับ แล้วก็กราบลง นะ ตัวอย่างเป็นตัวเฝ้าสังเกต ทุกอย่างทำงานเอง โดย ธรรมชาติของเขา มันมีเหตุเพราะเหตุนั้นเลยมาเป็นเหตุนี้เพราะเหตุนั้นเลยผลเลยเป็นแบบนี้เพราะอย่างนั้นเลยเป็นอย่างนี้ ทุกอย่างมันเชื่อมโยงกัน เหมือนว่ามันจะไม่มีแต่ที่แท้แล้วมันเป็นเหตุของกัน ทุกอย่างมันก็เลย แต่ในขณะนั้น มันก็มีความ เขาเรียกว่ามีศรัทธาอย่างท่วมท้นนะมีความเชื่อ อย่างท่วมท้น มีความยินดี พอใจ อยู่ในความรู้ ที่มีความคล่องตัวสูงมาก นะ เวลาที่เห็น มันเป็นความ รู้สึกที่ เหนือคำพูด นะ ความรู้สึกที่เหนือคำพูด เป็นความรู้ที่เต็มอิ่มอยู่ชื่น มันเหนือคำพูดมากเลยตรงนี้ แล้วก็มีความยินดีแล้วก็ชื่นชมอยู่กับ ความรู้ที่คล่องตัว ไม่ว่าจะไปแตะอะไรความรู้มันเห็นต้นสายปลายเหตุ ได้อย่างคล่อง อย่างเช่นเห็นเสา มันก็เห็นเป็นต้นไม้ เขาก็ไปตัด นะ ใส เอามาต่อเอามาเรียงกัน เห็นถนนก็เห็นเป็นรูปเป็นภูเขาเป็นหิน ถนนทุกอย่างมันยุบลงยุบตัวลง ทุกอย่างมันลาบลงลาบลงลาบลง ว่างลงว่างลง มันเป็นความรู้ที่ว่างอยู่ คือมองไปทุกอย่างเนี่ยมันเสมอกัน มันระนาบราบเรียบ มันว่างไปหมดเลยมอง แต่มันยังมีตัวชื่นชมอยู่ นะ ตอนนั้นยังไม่รู้สึกตัว นะความรู้นั้นน่ะ ระนาบราบเรียบว่างอยู่ชื่นชม ชื่นชมในความรู้ของตัวเอง โอ้ มองไปนี่มันว่าง สบายเย็นจิตใจ นะ ตรงนี้ถ้าไม่มีคนบอกมันจะไม่รู้สึกตัวเลยนะ มันเป็นความรู้ที่ เตือนสติเราขึ้นมา ท่านไม่รู้เหรอท่านไม่รู้เหรอฮะท่านไม่รู้เหรอ ผู้ที่เชื่อว่าตนรู้นี่แหละคือผู้ที่หลงว่างั้น ความรู้สึกตัว แล้วความรู้ที่มันสว่างไสวอยู่มันก็ดับลง นะ ความรู้ที่มันปลาบปลื้มที่มันยินดีที่มันมองอะไรแทงตลอดหมด มันดับลงพูบ ไม่รู้จะ พูดยังไงนะความรู้นั้น แล้วก็ เหมือนเราเกิดใหม่เหมือนได้ชีวิตใหม่ ไม่รู้จะพูดว่าไง นะเป็นคนขึ้น <laughs> เราว่านะ เป็นคนขึ้น เหมือนได้ชีวิตใหม่ ตอนนั้นอยู่ ในกุฏินะนั่งภาวนาอยู่ เป็นกุฏิไม้นะตอนนั้น ไม่เคยคิดไม่เคยฝันเลยว่าชีวิตเราจะ มา ไปไม่เป็น นะงงตัวเองอยู่ดีๆก็รู้สึกตัวอีกทีหนึ่งเอ้า โอ้ธรรมะที่พระพุทธเจ้าท่านประกาศนี่ทำไมถึง ละเอียดสุขุมขนาดนี้ เป็นไปไม่ได้เลยที่ จะมีคนมารู้มาเห็น ธรรมะ แล้วประกาศธรรมะประเภทนี้ เป็นไปไม่ได้ ท่านไปรู้ได้ยังไง ธรรมะบทนี้ธรรมะ ประเภทนี้ ท่านไปรู้ได้ยังไงท่านไปรู้ไปเห็นได้ยังไง เป็นสิ่งที่สุดวิสัยของคนที่จะรู้ที่จะเห็นได้นะ คือสุดวิสัยของความรู้ของคน ที่จะไปเห็นสิ่งนี้ได้ ท่านไปเห็นได้ยังไง แล้วท่านสอนได้ยังไง ท่านสอนให้คน ไม่มีใครจะยอดเยี่ยมยิ่งกว่าแล้ว ไม่มีคำพูด เหนือคำพูดไปเลยเหนือทุกอย่างไปเลย ความรู้ที่พระองค์ ท่านว่าชี้แค่ทางให้มาถึงจุดนี้ ชี้ทางแค่ให้มาถึงความจริง นะ ชี้ทาง เพื่อ ให้รู้ความจริงเพื่อให้เห็นความจริง นะ ทำให้คนที่หลงทาง มานานได้รู้จักหนทาง นะ ไม่รู้จะพูดยังไงตอนนี้ รู้แต่ว่า ได้ชีวิตใหม่นะ ที่เป็นคนขึ้น